รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
บลจกรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
น้ำท่าให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด น้ำท่าเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่รับน้ำและไหลลงสู่แม่น้ำลำธารให้เราได้ใช้อุปโภค บริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม เป็นเส้นทางคมนาคม เป็นแหล่งท่องเที่ยว และผลิตไฟฟ้า ดังนั้นน้ำท่าจึงให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อชุมชน
ปลายปีจะลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมาตรฐานทองคำ
ค่ะ
<laughs> เอ๊ะคำนี้เราเคยคุยให้ฟังกันเป็นระยะระยะนะ
ค่ะ อืม
เพราะดูเหมือนว่าค่าเงินเยนหรือว่าเงินเยนเนี่ยนะผู้บริหารนโยบายทางด้านการเงินของญี่ปุ่นเนี่ยแปลกๆมีข่าวแพร่ออกมาว่าแอบไปผูกค่าเงินเยนกับทองคำหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้เพิ่งจะเคยได้ยินข่าวนี้ออกมานะครับว่าค่าเงินเยนไปผูกไว้กับทองคำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เลยทำให้เงินเยนเนี่ยผันผวนไปกับเงินค่าทองเนี่ยไม่มากคุณวัชราประมาณสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
เท่านั้นเองดูเหมือนว่าทาง
ค่ะ
บี โอ เจ หรือว่า Bank of Japan เนี่ยพยายามที่จะให้เยนเนี่ยเกาะกับทองคำ
อืม ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเราจะเข้าใจตลอดนะครับว่าค่าเงินเยนเนี่ยเป็นค่าเงินสกุลหนึ่งเป็นหนึ่งในเงินสกุลหลักที่สำคัญของโลกใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
รองมาจาก ยู เอส ดอลลาร์รองมาจากยูโรแล้วก็เยนนี่แหละนะครับเนื่องจากว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับสามของโลกใหญ่กว่าเยอรมันอีกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเองการเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนเนี่ยมันมีอิทธิพลหรือว่ามีความสำคัญต่อระบบการเงินแล้วก็ระบบเศรษฐกิจโลก
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าใจว่าเยนเนี่ยอาจจะพยายามที่คือทางการเขาพยายามที่จะ manage ให้มันไปกับดอลลาร์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าระบบการเงินโลกในปัจจุบันนี้หรือระบบ fiat currency system หรือว่าระบบเงินกระดาษนะที่เงินดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลหลักเป็นเสาหลักของโลกเป็น
อืม
anchor นะครับเป็นพูดกันเป็นสมอเรือเนี่ยฮะของ
ค่ะ
ของระบบการเงินโลกเนี่ยทุกๆเงินสกุลก็ต้องหมุนตามนะ
อืม
คือพูดง่ายว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยเหมือน พระอาทิตย์
ค่ะ
เงินสกุลอื่นๆเหมือน ดาวนพเคราะห์
อืม
หรือว่าดาวบริวารที่หมุนรอบเงินเยนก็เหมือนกันนะครับอาจจะใกล้หน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หมุนรอบอาจจะผูกหรือว่าอาจจะ manage ให้มันใกล้เคียงกับดอลลาร์อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแต่ปรากฏว่ามีข่าวมาว่า เงินเยนเนี่ยปรากฏว่า มีการเคลื่อนไหวเนี่ยแปลกประหลาดมากเลยนะฮะ
อืม
ใกล้ชิดกับ การเคลื่อนไหวของราคาทองมาก
อืม
ยิ่งราคาทองอ่อนนะครับเงินเยนเนี่ยยิ่งจะอ่อน
อืม ก็เรียกว่า เคลื่อนไหวเป็นแบบลักษณะ flat rate เลยคือเปลี่ยนแปลงน้อยมาก
ครับ
ระหว่างเงินเยนกับราคาทอง
ครับ
ทีนี้เขาก็บอก
นี่นี่หนึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นมาแล้วสิบสี่ปีนะฮะแต่ยังไม่มีใครจับได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยบลูมเบิร์กเนี่ย นะฮะเขาเอาข่าวนี้ออกมาตีนะครับ
ค่ะ
ว่าเอ่อเป็นเวลาสิบสี่ปีแล้วนะครับที่คือพูดง่ายว่าตั้งแต่ปี เอ่อสองพันนะฮะที่ค่าเงินเยนเนี่ยมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของราคาทองครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าความจริงเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดอลลาร์ เป็นตัวหลักแล้วเยนก็ต้องไปทำเป็น เรียกว่า convertible currency ก็มีการแปลงสกุลกัน
อืม
ระหว่างค่าเงินเยนกับดอลลาร์กันเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ดอลลาร์ขึ้นเงินเยนก็ควรจะตกใช่ไหมคะคือไม่ได้ผูกกันไปด้วยกันแต่ว่า ค่าเงินของคนอื่นเนี่ยจะจะตกถ้าเผื่อตัวดอลลาร์ขึ้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ของเงินเยนเนี่ยไม่ได้มีอิสระที่จะเคลื่อนไหวอย่างนั้น
อืม
เศรษฐกิจ ของประเทศที่อ่อนแอค่าเงินของตัวเองก็ควรจะอ่อน
อืม
เศรษฐกิจประเทศที่มั่นคงค่าเงินก็จะแข็ง
อืม
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเศรษฐกิจของในช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเฟื่องฟูมากเลยในในยุคก่อนช่วงสักปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเนี่ยค่าของเงินเยนก่อนหน้านั้นนี่ก็อ่อนปวกเปียกเลยสามร้อยกว่าเยนสองร้อยกว่าเยนเป็นหนึ่งดอลลาร์เพราะว่ามันเป็นอิทธิพลจาก เรื่องของสงครามหลังสงครามเป็นต้นมาแล้ววันหนึ่ง ญี่ปุ่นก็ถูก ผลักดันว่าควรจะเข้าสู่ระบบสากล เงินเยนก็จะแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นโอเคตอนช่วงนั้น
อืม
เงินเยนสะท้อนภาวะเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ อยู่ในภาวะที่เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันหนึ่งแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย สิบกว่าปีต่อมาเนี่ยญี่ปุ่นปัญหาเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะแทบจะล้มทั้งยืนเลยเพราะว่ามีทั้งปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำมีทั้งเรื่องของปัญหาระบบแบงก์ค่าเงินแทนที่ค่าเงินเนี่ยจะอ่อนลงแต่ค่าของเงินญี่ปุ่นกลับยังแข็งอยู่มันไม่มันถึงได้ไม่สะท้อนความเป็นจริง
อืม
เพราะญี่ปุ่นแทบจะไม่มีไม่ได้เป็นตัวเลือกที่จะกำหนดนโยบายค่าเงินที่เป็นอิสระ
ครับ
เพราะว่านโยบายการเงินของญี่ปุ่นนั้นยังคงต้องพึ่งพา เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น crony
อืม
economy ของประเทศที่ใหญ่กว่า
อืม อืม
นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาและยุโรปนั่นเอง
ครับแล้วก็ยิ่งช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะทาง Bank of Japan นะครับหรือว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นนี่ได้มีการประกาศเพิ่มการทำ คิว อี ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ตลาดช็อกกันใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะว่า ปริมาณที่จะเพิ่มคือ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมนะฮะที่
อืม ค่ะ
เคยตั้งใจที่จะทำไว้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า Bank of Japan เนี่ยจะ monetize หรือว่าจะเป็นผู้เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ของ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ที่จะออกมาเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งหนึ่งออกมาประมาณสิบล้านล้านเยนเนี่ย
ค่ะ
Bank of Japan จะเข้าไปรวบซื้อหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มการทำขนาด คิว อี เยอะขนาดนี้ทำให้ผู้คนเนี่ยตกอกตกใจกันมากนะฮะว่ามองกันไปแล้วเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
หนทางแห่งความหายนะนะครับของระบบการเงินของญี่ปุ่นรวมทั้งเงินเยนเนี่ย
ค่ะ
รออยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คงยากนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะหลุดออกจากกับดักนี้ได้อย่างไรเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยกระโจนตัวเองเข้าไปอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะทำ
ค่ะ
คิว อี โดยหวังว่า
อืม
คิว อี นี่จะทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นทั้งๆที่ ก็เป็นข้อพิสูจน์กันมาตลอดเวลานะครับว่าการทำ
ค่ะ
คิว อี การพิมพ์เงินในลักษณะนี้ไม่ทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะฟื้นได้นะครับญี่ปุ่นเริ่มทำ คิว อี นะครับแล้วก็ อี ซี บี หรือว่า European Central Bank ก็กำลังเริ่มทำ คิว อี เหมือนกันนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยขอหยุดพักชั่วคราวแต่ว่าไม่ได้พักจริงนะครับก็คงยังคง
ค่ะ ค่ะ
ซื้อซื้อซื้อขายอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า ไอ้บอนด์ที่ตัวเองถือเนี่ยครบอายุก็ยังคง เอากลับไปลงทุนเหมือนเดิมเพื่อที่จะรักษา
ค่ะ
งบดุลของเฟดไว้ที่ สี่จุดห้า ล้านล้านอยู่นะครับเพราะว่าเฟดก็ยังคง บริหารอยู่นะครับไม่ได้อันนั้นจริงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ค่าเงินเยนอาจจะผูกกันกับค่าทองหรือเปล่าเป็นเวลาสิบสี่
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเขามีการทำชาร์ตให้เห็นนะฮะการเคลื่อนไหวของราคาทองกับการเคลื่อนไหวของราคาเยนเนี่ยโอ้โหไปมาด้วยกันตลอดเลย
อืม ค่ะ
ระยะ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา อาจจะสวิงไม่พ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นะฮะในในบางช่วงนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เอ่อถ้าทำเช่นนี้เหมือนกับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมตัวกลับเข้าไปสู่ในระบบมาตรฐานทองคำหรือเปล่านะครับที่จะอิงค่าเยนกับทองคำนะฮะแล้วก็อย่างที่เราก็คุยกันมาตลอดนะครับว่า
อืม
ทางหยวนต่อไป อาจจะ ไม่อิงกับดอลลาร์อีกแล้วอาจจะไม่ผูกกับดอลลาร์อีกแล้วนะครับขณะนี้หยวนผูกกับดอลลาร์นะ
ค่ะ
ที่
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่หกหยวนกว่าใช่ไหม
อ่าประมาณหกหยวน
ประมาณ หกหยวนกว่าเนี่ยต่อต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับเป๊กกันไปมาอย่างนี้นะฮะเพื่อสนับสนุนการส่งออกของของจีน
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าจีนตอนนี้กำลังจะทำลายดอลลาร์อยู่ต้องการทำลาย petro ดอลลาร์อยู่ก็ต้องไม่ต้องการที่จะให้เครดิตกับดอลลาร์มากนะฮะเพราะฉะนั้นเองทางรัฐบาลจีนก็อยู่ในช่วงของการตะลุยการเก็บทองอยู่
อืม ค่ะ
ต่อไป เมื่อโอกาสเหมาะจีนก็จะใช้หยวนเนี่ยไปผูกกับทอง เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคงจำได้นะครับว่าประธานของ China Gold Association หรือว่า
ค่ะ
สมาคมค้าทองของจีนออกมาบอกนะฮะว่าทางการจีนเนี่ยควรจะ
ค่ะ
ตุนทองหรือว่ามีทองไว้ในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย ตัน
ใช่ค่ะ
เอาให้สูงกว่าสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทองคำสำรองอยู่ แปดพันหนึ่งร้อย ตัน
ค่ะ
เพื่อความมั่นคงของ
อืม
ค่าเงินหยวน
ค่ะ
โอ้โหในระดับ ของ นายกสมาคมค้าทองมาพูดอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าที่จีนเนี่ยประกาศกับโลกว่ามีทองอยู่พันกว่าตันเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเลขที่
ค่ะ
ล้าสมัยมากๆใช่ไหมครับคุณวัชรา
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ค่อยๆไล่เก็บทองมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วโดยเฉพาะในช่วงห้าปีหลังนี้รู้สึกมากเป็นพิเศษบางปีก็ห้าร้อยตันบางปีนี่มากกว่า หนึ่งพัน ตันด้วยซ้ำที่จีนเข้าไปซื้อเข้ามาเก็บไว้เพราะฉะนั้นตัวเลข หนึ่งพันห้าสิบสี่ ตันที่เป็นทองคำสำรองเนี่ย ที่เป็นทางการเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
ครับ ทีนี้เรามาดูรัสเซียเหมือนกันก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะว่ารัสเซียเนี่ย ก็มีการเพิ่ม การสะสมทองคำในทุนสำรองระหว่างประเทศ
ค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับเราทราบกันดีนะฮะว่ารัสเซียขณะนี้เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างหนักในด้านการเงินกับทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากว่า ถูกทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยแซงชั่นทำให้มีเงินทุนไหลออกมาก
ค่ะ
ค่าเงินรูเบิลนะฮะตกไป ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์นะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าเงินทุน
ค่ะ
มันไหลออกนะฮะ
อย่างรุนแรงด้วย
อย่างรุนแรงแล้วก็บริษัทรัสเซียบางบริษัทเนี่ยก็
ค่ะ
มีการเก็งกำไรด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็อดไม่ได้นะที่
อืม
แปลงจากรูเบิลไปเป็น ดอลลาร์นะครับเพื่อที่จะค้ากำไรนะฮะเพราะฉะนั้นเองทำให้
ค่ะ
รัสเซียเนี่ยมี มีปัญหามากแต่ มีการดำเนินการ นโยบายทางด้านการเงินก็คือเพิ่มดอกเบี้ยจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
รักษา ฐานเงินฝากหรือว่า เพื่อที่จะ
คือเรียกว่า
โน้มน้าวนะครับให้นักลงทุนเนี่ยยังคงถือรูเบิลอยู่แทนที่จะ convert หรือว่าเปลี่ยนรูเบิลออกไปเป็นดอลลาร์แล้วก็เอาเงินออกไป ออกไปนะครับแล้วก็ค่าเงินที่ตกต่ำมากๆเนี่ยทำให้รัสเซียมีปัญหา
ค่ะ
ในการดูแลเรื่องเงินเฟ้อเงินเฟ้อเขาค่อนข้างจะสูงนะครับคุณวัชรา
อืม ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เอ่ออ้อลืมไปพูดอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ เนื่องจากรัสเซียมีปัญหาแบบนี้ทางด้านเศรษฐกิจนี้เพราะฉะนั้นทางเดียวรอดของรัสเซียก็คือว่าจะต้อง
อืม
มีรายได้เพิ่มจากการขายน้ำมัน
ค่ะ
แต่ เหตุการณ์มันก็ไม่เข้ากับรัสเซียอีก
ค่ะ
เพราะว่าราคาน้ำมันตกต่ำเหลือเกินนะครับตกต่ำไปเท่าไหร่นะครับคุณวัชราตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณสักเจ็ดสิบหกดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับเหลือแค่นั้นเองนะครับ เอ่อเมื่อปีที่แล้วรัสเซียเนี่ย ผลิตน้ำมันออกมารัสเซียขณะนี้เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
ผลิตน้ำมันออกมา สี่พัน ล้านบาร์เรล เขาบอกกันว่าทุกๆดอลลาร์นะครับที่หายไปจากราคาของน้ำมันที่ตกไปนะฮะก็จะทำให้ รายรับเนี่ยของรัสเซียเนี่ยหายไป สี่พัน ล้านเหรียญ
ค่ะ
ราคาน้ำมันตกไปหนึ่งเหรียญนะ
อืม
รายรับ ของรัสเซียในการขายน้ำมันต่อปีเนี่ยหายไป
ค่ะ
สี่พัน ล้านเหรียญ
อืม
เพราะเองถ้าตกไป สิบเจ็ด ดอลลาร์ โอ้โหคุณวัชราหายไป หกหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญเลย
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีผลโอ้โหกระทบอย่างมากเลยต่อการบริหาร งบประมาณนะครับของรัสเซียก็หมายความว่างบประมาณรัสเซียเนี่ยที่ พยายามนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มันสมดุลนะครับ ก็จะต้องอาจจะต้อง ไปทำงบประมาณขาดดุล
อืม
และก็สาเหตุที่ราคาน้ำมันตกต่ำมาอย่างเงี้ยก็เนื่องจากว่าซาอุดิอาระเบีย นะ กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจับมือกัน
ค่ะ
นะฮะในการที่จะกด ราคาลง
อืม
กดราคาต่ำๆเพื่อที่จะนะเหมือนกับว่าต้องการที่ให้รัสเซียเนี่ย เฉาตาย
ค่ะ
หนึ่งให้รัสเซียเฉาตายจากการที่ถูกแซงชั่นทางด้านเศรษฐกิจและการเงิน เฉาตายจากเงินทุนไหลออก
อืม
เฉาตาย จากรายรับของน้ำมันเนี่ยที่ตกลงนะฮะแต่รัสเซียก็
ค่ะ
ยังคงเดินหน้าอยู่นะครับนะในการที่จะเพิ่ม
อืม ค่ะ
สำรองของทอง ตะลุยซื้อทองเลยนะครับ
อืม
ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยฮะรัสเซียซื้อทองถึง หนึ่งจุดสอง ล้านออนซ์นะครับโอ้โห
ค่ะ
ใช้เงินไป หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลย
อืม แหมตอนแรกฟังคุณทนงแล้วรู้สึกโอ้โหรัสเซียนี่เข้าตาจนมากๆเลย
อืม
แล้วก็ลองนั่งไล่ดูว่าเอ๊ะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเหมือนประเทศในกลุ่มเกิดใหม่
ครับ
แล้วก็ร่ำรวยมากขึ้นตอนนั้นจำได้ว่า รูเบิลต่อดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณแถวสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า รูเบิลต่อดอลลาร์แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ทรงตัวอยู่ในระดับสัก
อืม
สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง
อืม
รูเบิลต่อดอลลาร์แต่พอมีเหตุการณ์เรื่องของ geopolitics คือภูมิรัฐศาสตร์การเมืองที่เป็นข้อขัดแย้งโดยเฉพาะเรื่องของยูเครนขึ้นมาเนี่ย รัสเซียถูก กีดกันให้ออกไปจาก ระบบเศรษฐกิจของโลกระบบการเงินของโลกเพราะฉะนั้น ฐานะของรูเบิลถึงได้ตกต่ำตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเกือบสี่สิบห้ารูเบิลต่อดอลลาร์นะคะ
อืมครับ ถึงว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าทางรัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับในการ
ค่ะ
ที่จะ รับมือกับระบบการเงินโลกใหม่ที่จะมาถึงก็คือมาตรฐานทองคำ Gold Standard นั่นเองนะครับจากระบบปัจจุบันก็คือระบบเงินกระดาษ
ค่ะ
Fiat Currency System ที่เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกแล้วก็พิมพ์ออกมาโดยไม่มีหลักทรัพย์อะไร หนุนอยู่นะฮะพิมพ์ออกมาเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองสหรัฐอเมริกาใช้นโยบายนี้มานะครับในการดูแลระบบการเงินโลกมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะฮะมันตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะฮะที่ ไม่สามารถที่จะดูแลเสถียรภาพของตัวเองได้ความมั่นใจในค่าเงินดอลลาร์เนี่ยลดน้อยลงหรือว่าความมั่นใจในการบริหารนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้าน
ค่ะ
การเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสื่อมลงอย่าง อย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้ คนเนี่ยเริ่มที่จะ หรือว่ารัฐบาลกลางต่างๆทั้งหลายนะฮะเริ่มที่จะหันไปสะสมทองมากขึ้นนะ ถ้าจีนสักวันหนึ่งจีนเนี่ยอย่างที่ผมบอก นะครับประกาศว่าจะเลิกผูกค่าหยวนกับ ยู เอส ดอลลาร์มาผูกกับทองแทนเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยน ระบบการเงินโลกกลับไปสู่ Gold Standard หรือว่ามาตรฐานทองคำเลยแล้วก็ที่เราเล่าช่วงต้นของรายการ
ค่ะ
นะฮะว่า ช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินเยนดูเหมือนว่าจะเคลื่อนไหว ไม่หลุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ กับ ค่า ของทองคำ
อืม
ก็ทำให้ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ มีการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับ Gold Standard นะครับในการผูกค่าเงินเยนกับ
ค่ะ
ราคาทองนะครับไม่ใช่ผูกกับ ยู เอส ดอลลาร์ ส่วนรัสเซียก็เหมือนกันนะครับมีการเตรียมพร้อมค่อนข้างที่จะมากนะฮะ เอ่อไม่มีตัวเลขนะครับว่าทองคำสำรองของรัสเซียมีขนาดไหนนะฮะช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยรัสเซียมีทองคำสำรองอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน
ค่ะ
จำนวนนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ช่วง กลางปีนะครับ สองพันสิบสองเนี่ยมีเพิ่มมา แปดร้อยเก้าสิบห้า ตัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
มาเพิ่มมาเป็น ช่วงเดือน กรกฎาคมนะปีสองพัน
ค่ะ
สองพันสิบสามหรือว่าปีที่แล้วเนี่ย เกือบพันตันพอดีนะฮะ
อืม
พบพันตันพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ต้นปีนี้ก็พันกว่าตันนะฮะและขณะนี้เนี่ยรัสเซียมีทองคำ สำรองอยู่ในประเทศละอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ตัน
โอ้โห
ซึ่งเป็นปริมาณซึ่งค่อนข้าง ที่จะสูงเหมือนกันนะครับสำหรับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเนี่ยขนาด
ค่ะ
ประมาณ top สิบนะฮะ top สิบของโลกเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้แหละรัสเซียก็คิดว่าจะ เอาปริมาณทองทองคำสำรองเนี่ยเข้ามา back รูเบิลเพื่อที่จะให้มันมีความมั่นคง
อืม ครับ
เพื่อที่จะยุติการไหลออกของเงินทุน
ครับ
อย่างรุนแรงในขณะนี้
อืม
ก็ลองดูเพราะว่ามีข่าวอีกกระแสหนึ่งด้วยว่าในเดือนพฤษภาคมปีหน้านี้รัสเซียอาจจะต้องเลือกด้วยว่าจะยังคงใช้ระบบ
ครับ
สวิฟต์ ของ สากลที่ใช้อยู่หรือจะสร้างระบบ สวิฟต์ ของตัวเอง
อืมครับ
อันนี้น่าสนใจการเคลื่อนไหวว่ารัสเซียจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรเลยนะในการเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
Gold Standard ก็ดูเหมือนว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศของเราที่เป็นทองคำเนี่ยก็ยังคงน้อยอยู่นะครับประมาณ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะฮะ
อืม
ของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศทั้งหมดที่เรามีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะคุณวัชรานะครับก็ต้องคอยดูต่อไปนะครับว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางด้านการเงินอย่างไรครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่
ค่ะ
New World ผมและคุณวัชราต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย